สวัสดีนะครับเช้าวันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568 คำเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ เอางัวนะครับเข้าสนามหลายนะครับ ข้างนอกรถติดอยู่5 กิโลนะ
เป็นแนวไหนหรือว่า
รถติดอยู่5 กิโลนะครับข้างนอก
เลี้ยงอยู่กับมือได้เรื่องยากอยู่นี่
วันนี้งัวใหญ่งัวงามกับเข้าสนามหลายนะ แม่แยกลูกแม่แยกลูกครับ
บ่ครับแม่ท้องครับผม
แม่ม่านนะครับค่าจะบาทครับแบบนี้
ค่าไป47ครับ
47,000ครับ150ในทองเค31
ครับ
ครับในทองเค ครับ แม่อยู่สายซีไว้นะครับ ครับในทองเค31ครับ
8 เดือน
จะเดือน
8 เดือนครับ
8 เดือนแล้วนะครับครับ 47,000
ต่อได้คือเก่าครับ
ต่อได้คือเก่าครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087
087 866
4741
4741นำสนใจโทรมาสอบถามเรื่องของหางใหญ่เลย
ถ่ายไง
ถ่ายใหญ่นะครับ หางกับลากดินอยู่หางยาวอยู่แต่ว่าไปถือหนามมาจังหน่อยนะครับ หางลากดินอยู่หน่วย50นะครับขอบคุณครับผม วันนี้ อาทิตย์ที่แล้ว สาวหน่อยๆ สาวหน่อยจักบาทนะครับสาวหน่อย
14,700
14,700ได้ไม่จักตัวครับ สามตัว ค่าจักบาทนะครับราคาเดียวกับราคานะครับราคาเดียวกันเลยนะครับ สูงประมาณ125ครับ 14,700ครับ 14,700เครื่องดำนะครับ แข้งขาดีนะครับทรงดีนะครับมีอ่างน้อยๆนะครับ หัวโล้นกุดเขาสองตัวนะเครื่องดำๆหน้าสวยๆนะครับ14 14 14,700นะครับแบบนี้นะครับงวงงามๆ ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
094
094
676
676
4254
4254นะสนใจเข้ามาสอบถามเรื่อง ครับ งัวนะครับสาวน้อยๆนะครับ 14,700นะ ท่านนี้ก็มีงัวงาม แดงเข้มนะครับแม่ลูก แดงดีครับ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก
เปิด49พ่อ
เนี่ย49,000นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูก ตัวใดนะลูกตัวใดลูกช็อกโกแลตมันเข้มดีขนาดนะครับแม่นมซี150บวกนะครับ49นะครับ นี่มานำกันแม่นี่เจ้าบาทนะ
แม่นี่จักบาทล่ะ
มา
แม่นี่ห้องไว้3
เอาสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ต้องฟาร์มครับ 065
ครับ 065
979
979
7704
7704ต้องฟาร์มนะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่อง 49แม่ลูกนะครับ150บวกนี่นะครับ
ครับแม่นี่ครับพ่อ
150บวก
49,000ครับ
เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้33,000
33นะครับ สูง145บวกครับ
43,000
นี่ไง
นี่แม่ลูก
33
นั่นแม่ลูกมัน
เอาใหญ่เลย 33,000แม่แยกลูกนะครับนมมีห้อยดูดอยู่นะครับ เป็นแม่แยกลูกนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
095
095
787
787
7064
7064ครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ครับ ครับ สนใจ 33,000ราคาเปิดใหญ่นะครับ ครับเป็นร้อยเนื้อครับ ตีเป็นร้อยเนื้อก็ได้นะครับเป็นแม่แยกลูกนะครับนมมีห้อยดูดอยู่นะครับครับขอบคุณครับผม วันนี้เละเทะเละตุ้มเป๊ะนะครับขีดตม ยางโอ้ลื่นนะครับ นั่นก็ได้กันแล้วเวียดนามได้แล้วนะครับ ครับใส่140อ้วนๆนะครับ เวียดซื้อ22นะครับ โอ้ วันนี้ขี้ตมลายแห้งนะครับวันนี้ ย่านโทรศัพท์ตกซีสขี้ตมเหมือนกันนะครับย่างกับบ่ได้นะครับคือ จมนะครับ เวียดนามให้20,000อย่างนั้นนะ เมื่อนี้ราคาอยากอ่อนลงนะครับมื่อนี้นะครับ เปิด หลัก3แต่ว่าเวียดนามต่อลง2นะ ครับ เนื้อแน่นๆนะครับ นะครับเสาเก่า ครับอ้วนๆนะครับแบบนี้ครับ2ตัว57นะ สูง145บวกอ้วนๆนะครับ
ไปเฮ็ดหยังให้เกียกนี่อยู่แม่
นะครับ สาวน้อยแน่นๆนะครับ13,000ไปเวียดนาม ไปเวียดนามเนี่ยสาวน้อยไปเที่ยวเวียดนามนะครับ13,000นะครับ สูง125บวกนะครับแน่นๆ130นะ125บวก130แน่นๆนะครับ13,000กำลังให้ราคากันอยู่นะครับ เมย์ใหญ่อ้วนๆสูง150นะครับ กับชาโลเล่อ้วนๆ เวียดกำลังให้ราคาอยู่นะครับ เอา ร้อยนี่สูง140นะครับชาโลเล่กับแม่เหนือนะครับ สูง145นะครับ เวียดให้24นะครับ23 24นะครับร้อยนี่นะครับวันนี้นะครับ ร้อยประมาณนี้23,000 24,000นะครับ
17,000
17นะแม่สาว สาวใหญ่ รอบผสมพร้อมผสมแล้วผสมแล้วผสมมาแล้วนะครับ สาวใหญ่สูง145บวกนะครับ17
ผมตัว
คมตัวมา2 เดือนแล้วนะครับ เรื่องหน้าตาสุดนะครับ เขาวันใดกันอยู่นะครับ สาวท้องแรกนะครับ คมตัวมาแล้วนะครับ ขึ้นไปทับอีกรอบนึงนะ โอ้ ตกใจมันตกใจเสือ โอ้ ว่ามันตกใจ ว่าเข้าสนามใหม่นะมันตื่นสนามนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
16
16
44
44
904
904เป็นนะสนใจเข้ามาสอบถาม ตื่นเทิงตื่นกระป๋องสีเทิง ตื่นนะครับสูงใหญ่นะครับใหญ่นะครับ 44,000ได้กันนี่รีมัน ไปเที่ยวเวียดนามแล้วนะครับ150บวกนะครับอ้วน แม่หมันใหญ่ๆนะครับ 44,500นะ ได้กันแล้วข้อคิวนะครับ 44,500นะครับ มันนี้ร้อยนี่ได้กัน14,000นะสูง140 135บวก140นะครับสาว สูง135บวก140นะครับ14มันนี้ได้กันนะครับ ขาดทุนบางคนก็บอกขาดทุนนะครับ บางคนก็ขาดทุน ครับ พ่อพันธุ์ว่านะครับแข้งขาดีอยู่นะครับ แม่แยกลูกนะครับงัวผอมนะครับ13,300นั่นปานงัวโค้งนะครับ นะครับ สูง140อยู่นะครับ ประมาณ104นะครับ 10,300 135นะครับ นะครับงัวผอมวันนี้นะครับ ไปขายนะครับ หมื่น นะครับ ราคางัวผอมกับคงที่นะครับมื้อนี้นะครับ งัวหน่อยกับอ่อนๆนะครับ งัวบ่เขางัวเข้าสนามประมาณ50%นะครับมื้อนี้นะครับขี้ตมหลายนะครับโคตรหลายยางๆนะครับ ตัวร้อยเนื้อร้อยอ้วนก็เลยขายอยู่นะครับ ขายดีอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ ครับท่านนั้นก็น้อยๆกับราคาอ่อนๆคือเก่านะครับ ครับ 4-5,000ก็ซื้อกันอยู่ นะครับ